โดยสบายดีเด้อเด้อ กราบสบายดีเด้อสวัสดีพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะ มื้อนี้พี่น้องเนาะบ่เสียงกับพาพ่อแม่พี่น้องเฮา อ่ามาเยี่ยมมายามครอบครัวแม่น้องน้ำเพชรอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ย อ่าขึ้นมา เส้นนี้พอดีพี่น้องเอ้ยเนาะช่วงเวลา อ่าสิค่ำแล้วล่ะพี่น้องเอ้ยเนาะสี่หรือว่าห้าโมงแลงแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อ่าเข้ามาแล้วก็ นี่แหละพี่น้องเลยที่รอนตอนหญ้าแล้วป้าโตสะอาดสะอ้านพี่น้องเนาะเดือดมามาพี่น้องเอ้ย เลยก็มามื้อนี้ก็ อ่ามาอัปเดตซื่อพี่น้องเนาะมาอีกมาอัปเดตให้พ่อพี่น้องเฮาได้รับได้ชมเบิ่งนํกันอีกรอบหนึงก็ อ่าบ่เสียงก็ซื้อ อ่าของฝากของต้อนพี่น้องเนาะเล็กๆน้อยๆนะพี่น้องเอ้ยมาให้ทางอ่าครอบครัวแม่น้องน้ำเพชรพี่น้องเนาะ อ่าเป็นปาเต้พี่น้องเอ้ยแล้วก็อ่าข้าวผัดนํพี่น้องเนาะกับผัดกล่องหนึงมาให้น้องน้ำเพชรพี่น้องเอ้ย แล้วก็เป็นขนมแล้วก็ อ่าขนมนี่แหละพี่น้องเอ้ย โดยซึ่งนมก็ถือว่าอ่าประโยชน์หลายได้พี่น้องเนาะอืมจะได้สูงพี่น้องเอ้ยกินนมหลายกินขนมนะบ่ค่อยเน้นปานใดบ่เสี่ยงเนาะเพราะเป็นหวัดเป็นไอพี่น้องเอ้ยเด็กน้อยช่วงนี้ก็ก็เลยอยากเน้นแต่นมมามอบให้ดีกว่าพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเย็นสบายพี่น้องเอ้ย ผมกบมากระทันแล้วเนาะไปโอเคพี่น้องเนาะจังไดก็ อ่าไปเบิ่งไปรับไปชมน้ำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเนาะว่าเพิ่นสิวางแผนอ่าปลูกหยังในบ้านนี้พี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าสะอาดสะอ้านแล้วก็เกลี้ยงก้อย อ่าอย่างสุดยอดเลยล่ะพี่น้องเอ้ยไปพี่น้องเอ้ย ไปโอเคพี่น้องเนาะกะปอด คนกลุ่มกลุ่มอยู่นี่พี่น้องเอ้ยผู้ ผู้ <laughs> ฮะมาทักทายสบายดีเจ้าของเพิ่นก่อน ฮะสบายดีเด้อ <laughs> ดึกแท้อันนี้เนาะ
โดย
บ่จักแหลดจักนายอันนี้
ทั้งแดดทั้งร้อน <laughs> โดย
อ๋อทั้งแหลดทั้งฮ้อนทั้ง แสบนะกันสิเว้ากันเนาะ
แซ่บ
ถือว่าภาพฝนตกบ่เอ้ยทางนี้ฮะกินนี่
โดย เพราะว่ามันอัน
อืม
ตกอยู่แต่ว่ามันบ่ตกแห้งหั้นนะเพราะแต่อัน
อ๋อตกพอดีเฮ็ดเออลงมิดพอดีปล่อยปลายพอดีอันเฮ็ดเวียกยากเนาะคันสิเว้ากะ
ลงเม็ดซื่อๆโดยแม่นแล้ว โดย
เออ เออนักหัวนักหอนเนาะเป็นจังได๋ผู้
โดย
ทางเทิงผู้แล้วบ่แล้ว
โดยทั้งเทิงน่ะอ้อมเบิดแล้ว
อ๋อหมดแล้วอ๋อบัดนี้เหลือแต่ทางนี้บ่บัดนี้เอ้ย
เหลือแต่ทางนี้เพราะว่าขุดแล้วแหละเพิ่นบอกว่าให้ยับลงอีก เพราะว่าดินเฮามันห้อมเด้ทางหน้าทางน่ะบ่ต้องยับออก
อืมโดยแม่น
ต้องเอายับทางนี้เพิ่นว่าเพื่อถมดิน
แม่นเนาะ
ก็เลยได้ขุดใหม่พังใหม่
อ่า เออย้ายขยับลงไปอีกหน่อยหนึง
โดยมาแล้ว เพราะว่าดินเฮามันสิห้อมถ้าว่าเฮายับอันนี้มาหั้นนะต้องม้างออกแล้วก็
อืม โดย
เพราะว่าเทดินแล้วมันสิเจือนมาให้หมดนะ
แม่นเพราะว่ามันจังไดมันก็ต้องลงไปพุ่นอยู่แล้วเนาะถ้าดิน
โดยมาแล้วมันก็สิได้กว้างเขา
โดย
ออกอีกเพิ่นว่า
โอ
ทีแรกก็ว่าสิตอกนี่แหละโอ้ยเพิ่นว่ายับลงโลด
้ <laughs> เอ
เพื่อถมดินให้เด้มันก็ห้อมทางนี้แหละเพิ่นว่า
อ เพื่อ เพื่อดินเพื่อมันโยดลงไปพุ่นเนาะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ
ว่ายับลงไปแล้วก็ตอกที่ที่แล้วก็ หาปีกไม้มาตอก มาอันนั้นไว้เพิ่นว่านะมาดันไว้
โดย โดย
เพราะว่าถ้าเฮาถมดินแล้วมันสิเจือนลงไปพุ่นเพิ่นว่านะ
นี่เนาะ อ่าคือว่า
โดย
อยากโกนเนาะช่วงนี้กะ
โดยมันจะโกนมันเป็นห้องเลย
อยากโกนอยากเป็นห้องเป็นเฮวแน่
โดยเป็นเหว
อ่าอยากถ้าถมนี่ก็สิบ่เบิดหลายหลังอยู่เด้นี่เนาะ
ถมก็สิเบิดหลายรถอยู่หั่นแหละ
โดยโดย
เพิ่นก็เลยบอกให้ขุดยับลงพุ่นก็เลยได้ม้างขุดใหม่
อ๋อ โดยเฮ็ดนำกันจักคนมื้อนี้เอ้ย
เฮ็ดนำกันสองคน
อ๋อที่เอื้อยเพิ่นมามื้อนั้นหั่นบ่
โดย โดยแม่นแล้ว
อ๋อเพิ่นก็ยังมาซอยอยู่เนาะ
โดยเพิ่นก็มาซอยบ่ได้จ้างเพิ่นดอก
อ๋อ
เพิ่นอีต้น
เราก็ตั้งดีดีเด้ออันนี้เนาะ
โดย
ซอยอุ้มสู้กันมามื้อนั้นก็กรุกคุกคั่วเราอยู่พุ่นก็มามื้อนี้ก็
ก็มีแต่ผู้เดียวนี่แหละมาซอยโดยเพิ่นอีต้นเพิ่นเห็นแบบข้าวตะกี้แหละไปเฮ็ดเวียกนำกันหั้นนะทุกข์ยากนำกันแบบลำบากลำบนหั้นแหละ
จักแลดจักนายเนาะ เออ
ก็เบิ่งแยงกันมาตั้งแต่ยังข้าวเป็นหนุ่มหั้นแหละ
บ่ปะบ่ถิ่มกันเนาะ
โดยบ่ปะบ่ถิ่มเพิ่นก็เป็นแบบหักแพงนะเอ้ยหักเอ้ย้แพงแบบซี้
จนว่า โอ ยเนาะ โดยโดยดีดีเอ้ยเนาะ
เพิ่นก็เลยเออเฮาว่าบ่มีเงินได้เพิ่นว่า
หายากได้แบบสิเนาะ
โดยก็แม่นแล้วบ่มีก็บ่เป็นหยังเพิ่นว่า
บางคนนี่อยู่นำกันตั้งแต่น้อยมานี่
โดย
พอเริ่มใหญ่มามีครอบมีครัวก็แตกคนแตกพ่ายถามแต่ฮ้อนบ่เว้านำเลยบางคนกันเนาะ
โดยก็แม่นหั้นแหละ
เออบางคน
อันนี้เพิ่นก็ยังอีต้นเพิ่นก็มาซอยเพิ่นว่าบ่เป็นหยังบัดเพิ่นมาซอยเฮ็ดหัวเฮ็ดหาวแล้วแล้วยามเกี่ยวข้าวเพิ่นเฮาเพิ่นสิเพิ่นสิมาหาไปซอยหั้นนะ
อืม เลยเนาะ
เพราะว่าเพิ่นมีนาเพิ่นเฮ็ดนาหั้นนะ
เนาะ
ว่าต่างคนต่างซอยกันเพิ่นว่า
แต่ว่า ต่างคนต่างซอยต่างอุ้มสู้กันเนาะ
โดยแม่นแล้ว
โอ้ยโดยโดยโดยนี่ว่าจิตใจเอื้องามเอื้อกูลเนาะ
โดย
โดยโดยสาธุนำเนาะ อ่าเด้อเนาะโอ้ก้อนตีคนอันเลย
โดย
ตอกตะปูใช้เลยนะนี่เนาะ
ตอกสองคนบ่มีไผ
ลึกอีหลอนี่ ผู้หญิงเลยนี่เนาะ
โดยแม่นแล้ว
ผู้ชายนี่เห็นนี่อายได้เลยพี่น้อง
<laughs> มันก็บ่อยากงามบ่อยากเสมอปานใดแหล้วเนาะชมผู้หญิงเฮ็ด
โดยสมผู้หญิงเนาะ
โดยชมแฮงผู้หญิงเฮ็ดหั้นแหละ
โอ้ย ผู้ชายเห็นนี่อายรู้แล้วนี่ผู้ โอ้
ได้บ่
อืม เนาะ โดยสบายดีเด้อเด้อ <laughs> โอ้เนาะแดดนายก็ลึกดีแล้วนี่
โดย โดย แดดก็สู้
สู่ทนเนาะ
โดย หายากแล้วหมู่สิว่ามาซอยแบบมันแดดๆแบบสินะเพิ่นสิมาเฮ็ดมานะซอย
โดย
ต่างคนต่างเบิ่งกันว่า
บ่ปะบ่ถิ่มกันเนาะ
โดยบ่ปะบ่ถิ่มกัน
เป็นแย่งกัน
เพิ่นเบิ่งเฮาเวลาแบบเฮาจำเป็นนะคะเฮาก็บ่ลืมบุญลืมคุณเพิ่น
โดย
มีหยังก็ช่วยเหลือกันไป
เคักๆเนาะ นี่เนาะเป็นหมู่คู่กันเบิ่งแย่งกันเป็นโอ้
โดยพระ ยายเพิ่นก็บ่สำบายแน่ท่านน่ะก็สิแล้วแล้วแหละทางหลังหั้นนะ
อืม เอายายบ่สำบายอีกได้
โดยเพิ่นบ่สบาย
โอ้
พาอันโทรหาท่านหมอเพิ่นมาใส่น้ำเกลือให้
เอาเนาะ เดี๋ยวนี้บ่
มื้อซืนนั้นมาใส่เพิ่นก็ว่าบ่ไข้ แล้วก็พาเพิ่นไปคลินิกบัดนี้
อืม
ไปคลินิกน่ะสองมื้อแล้ว
เลยเลย
คลินิกท่านหมอพิษณุไปซักอันเที่ยวไปซักเอามื้อละเข็ม
เดี๋ยวนี้ไข้เดี๋ยวบ่อาการยาย
ก็ถามว่าไข้ก็บ่ไข้เพราะทุเลา
พอตัวเรา
โดยแม่นแล้ว
บ่ถึงกับว่าดีเนาะ
โดยเพราะว่า คันใช้ดีขาดนะมันก็บ่ดีดอก อยู่ไปแต่ละมื้อหั่นน่ะ
อืม โอ้ย
อยู่น้ำยาคือว่าแหละเพิ่นก็เฒ่าแล้ว
นี่เนาะ
ขาดยาก็คือแบบเบิดก็สิเว้า
แสดงว่ามื้อนี้ลูกเต้านี่บ่ได้มานำมื้อนี้เนาะทางน้องน้ำเพชร
โดยเพราะว่าแม่เฒ่าเพิ่นบ่สำบาย
โอ้
ก็เลยบ่ได้มาให้เพิ่นเอาน้อง
โดยโดยป้าเนาะเอ้ยมันโทษเด้อเฮาคือฮ้อนแท้นี่บ่
โดย โดย
<laughs> ฮ้อนแฮงเด้อนี่พี่น้องเอ้ย
โดยฮ้อนแฮง
แสบบี้ๆอยู่นี่
พาเพิ่นมาแข่งแดดเพิ่นเลยฮ้อน
ขึ้น เอาขึ้นมาถึงพี่ก่อนเนาะ
โดย
อืมสะอาดสะอ้านนี่เนาะบัดนี้เนาะพวก
โดย นั่งเทิงใด
จูดไฟหรืออันนั่งนี่ก็ได้เอ้ย
โดย
นั่งนี่ก็ได้ อ่า เนาะมีแต่ วางแผนปลูกแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
สิเอาหยังมาลงเอ้ยบัดนี้
ก็สิเอาหน่อข่าแล้วก็เป็นหัวสิงไค
เนาะข่ากับปูจัง
ใบขี้หูดโดย
อ๋อคักแลนี่เนาะ
โดยใบขี้หูดหัวสิงไคหมักนาวไปก่อน ปลูกวนประเภทแบบนี้ไว้ก่อน
ข่านี่ก็คักเด้อเนาะ
โดย
เวลามันออกมานี่โอ้ทั้งได้กินทั้งได้ขายทั้ง
โดย
ได้แบ่งปันอีกเนาะเพราะมันเป็นแตกหนอ
เพราะมันแตกหน่อแล้วเขาก็แบบเวลาหน่ออ่อนมันมานะเขาก็ไปขายได้
อื ม แม่นหน่ออ่อนๆนั่นแหละเอาไปเวลาเอาไปแกงใส่กับกระดูกเนาะ
โดย โดยแกงใส่กระดูกแล้วก็ใส่อบเด้เฮ็ดอบเฮ็ดหยังนะ
กระดูก กระดูก ใส่อบใส่หยังเนาะกระดูกอ่อน
แม่นแล้ว
โอ้นี่เลย ปลูกจัก สิบแถวจักอันจักเช้าต้น
โดยเพราะว่า
ข่านะ
ถ้าว่าเฮาสิปลูกหน่อข่านะก็ไปขอนำเพิ่นเพิ่นก็ให้หั้นนะเพราะว่ามีอันแม่ฮักื
อ ม
ข้าวตะกี้เพิ่นแหละ ผู้ขาทุกข์ยากไปอยู่สวนยางหั้นแหละเพิ่นเลยอีต้น
เพิ่นมาสีแวงมาให้ปลูกอยู่เนาะ
โดยเพิ่นว่าสิแบ่งมาให้ปลูก
โดยโอ้โดไผกับมันยังนี่
ควัน
ดึกแท้นี่ เป็นคนนั่งอยู่พี่บัดยังมาเฮ็ดใช่อันนี้เนาะไผกะ
โดย <laughs> ปบควัน <laughs> โดย
เนาะ ทางอูดไผดินี่บนห้องนี่ โอ้ยโดยโดย
ชาวหัวชาวสวนอยู่แต่กับไผกับแดดนี่แหละ
อืม โดย บ่ได้ต่างจากอันทางให้ทางป่าเนาะเอ้ยเนาะสมัยอันอีปลูกมะม่วงมะแตงเดือนห้าเดือนหก
โดย แม่นแล้ว ปลูกโม่บักแตงอยู่ไร่อยู่สวนน่ะควันแหละ
โอ้แบบนี้เลยกูคั่วเลยเนาะคิดเห็นแล้วก็
แม่นแล้ว
โอ้ อืมอันนี้ที่ส้น
โดย
พอได้นั่งเนาะนี่
เตียงเห็ดพอได้นั่ง
โอ้เตียงแบบเพิ่นขุดเอาแบบนี้เลยนี่เนาะ
นั่งชั่วคราวไปก่อน แม่นแล้ว
โอ้ตอกตะปูอยู่บ่เอ่ย
โดยตอกอยู่
อืมพอได้นั่ง นี่แหละเนาะ
โดย
พอเฮ็ดเวียกมาก็พอได้นอนพักผ่อนอยู่นี่โอ้ย
พอได้นั่งชั่วคราวยังบ่ได้
ชั่วคราว
โดยยังบ่ทันอันสมบูรณ์
เออหัวกันหน้านี่ก็แล้วไปแล้วเนาะ
แล้วไปแล้วเหลือแต่ทางนี้
ปึ๊บ
เพราะว่าเอาน้ำมาจับอันนั้นเกาะไว้ซะก่อนไว้เฮ็ดทางรถเขา
อืม โดยโดย อ่า
เพิ่นว่า
อ่าเนาะ วันนี้ปลูกผักปลูกหญ้านี่ขาดแต่น้ำบัดนี้เนาะเอ้ยเนาะ
โดยขาดแต่น้ำกับบ่อันนั้นไปได้เพราะว่ามันมีน้ำห้องอยู่เด้
อ๋อ
มันเป็นสายห้องค่ะเนี่ย
อืม น้ำนี่ถ่ายยามแล้งนี่ก็มีอยู่บ่เอ้ยนี่
โดยเพราะว่ามันเป็นน้ำค่ำนะมันไหลตลอดอยู่
อ๋ออยู่นี่ห้องนี่บ่
โดยมาแล้ว
โอ้คักแล้วสานี่
อยู่ในห้อง มันเป็นสายน้ำค่ำแล้วมันมีตลอดน้ำออกบ่อใช่ไหม
อื ม ปลูก คันสิเว้ากับปลูกหยังนี่บ่ต้องย้านเด้ออยู่นี่
โดยปลูกก็บ่ต้องย่านมีแต่เขาลงไปตักเอา
แต่ว่าเสียอย่างเดียวอาบบ่ได้เนาะ
โดยอาบบ่ได้เพราะว่ามันมีปุ๋ยเด้เพิ่นเฮ็ดนาเนาะ
อืมเป็นสารเนาะ
ทั้งปุ๋ยทั้งเพิ่นเลี้ยงหมูและขี้หมูมันก็ไหลลงมา
อยู่นี่บ่
อยู่ทางเทิงพุ่นแหละ
โอ้แต่แต่เรื่องอ่าหดผักหดหญ้านี่บ่เว้าเลยเนาะงาม
เพิ่นเลี้ยง โดยหดผักหดหญ้านี่บ่ว่าเลย
อืม
งาม
แต่เสียอย่างเดียวมันอาบบ่ได้
โดยอาบบ่ได้
อ่าก็อ่าได้เสียอย่างบ่เสียอย่างเนาะ
โดย
อืม ทางก๊อกใช่นี่ก็ คักได้เนาะ
โดย
น้ำบาดาลใช่นี่ อยู่พี่เพิ่นทางเพลงอยู่บ่เอ่ยน้ำบาดาล
ก็บ่ฮู้เพราะว่าอยู่นี่เพิ่นบ่ได้ใช้น้ำบาดาลเพิ่นใช้น้ำประปา
อ๋ออยู่พี่บ่
โดยแม่นแล้ว
อ๋อบ่ได้ทางเลยซะเนาะ
โดย
อ๋อ
เพิ่นใช้น้ำประปาเบิดอยู่แถวนี้
โดย ถ้าสมมุติเนาะเอ้ยมีถ้ามีอ่ามีเฮือนมีทอนหรือว่ามีบ้านมีเฮือนอยู่นี่เนาะ
โดย
ต่อสายท่อมานี่เลย
โดยแม่นแล้ว
อื
เพราะว่าเป็นของพระอาจารย์เพิ่นอยู่ในวัดแก่งกระเบานี่แหละ
ม อื
เพิ่นอันน่ะเองเลยเขาเองเลยน้ำประปาน่ะ
ม โดยโดย คักแล้วซะเนาะ
โดย
มีแต่ต่อดึงออกมากันนี่เลย ดีดีมานี่เนาะ คักแต่ว่าน้ำมันจะว่านี่แหละ ปลูกผักปลูกหญ้าเนาะมีน้ำขี้หมูอยู่เทิงพุ่นนี่โอ้
โดยทั้งน้ำขี้หมูทั้งน้ำปุ๋ยและเพิ่นเฮ็ดให้เฮ็ดน้ำมันก็ไหลลงมาโดย
หดผักหดหญ้านี่งาม อืมจากยามแล้งยามฝนมีบ่เลยอยู่นี่เนาะตลอด
โดยเพราะว่ามันเป็นน้ำออกบ่อน้ำค่ำใช้น้ำค่ำ
อื ม โดยโดยโดย เนาะดีแล้วบัดนี้เนาะ
โดย
หัวก็เหลือแต่จุดข้างทางล่างพุ่นบัดนี้เนาะเว้ย
โดย เหลือแต่ทางล่างเพราะว่าเฮาขุดแล้วแล้วแหละเพิ่นว่าว่ายับลงไปอีกเพิ่นว่านะถ้าว่าเฮายับขึ้นมาแล้วมันสิจ่อทางหน้าเพิ่นว่าถ้าเฮายับลงพุ่นแล้วก็เวลาเฮาเทดินมันจังอยู่เพิ่นว่า
อืม โดย
คันเฮาขุดบัดนี้แล้วต่อบัดนี้มันก็เจือนลงคือเก่าเพิ่นว่า
อืม
แล้วก็หาปีกไม้มาตอกตันไว้หั่นนะลัดไว้เพราะว่าเทดินมันต้องเจือนอยู่แล้วแล้วก็หาไม้อันค้ำไว้เพิ่นว่า
โดยโดย อื
ก็เลยพากันย้าย
เฮ็ดหัวแล้วปุ๊บนี่ เอาข่ามาลงเลยบัดนี้เนาะ
โดยแม่นแล้วเอาข่ามาลงแล้วก็หัวสิงไค
ว่าหัวสิงไค
บักนาวไว้ขี้หูดสิปลูกก่อนนะ
อื ม
สิปลูกอ้อมรั้วพู้นแหล้วแถวแคมป์รั้ว
คักแล้วนี่ครับ โดย
เพราะว่าหน่อข่านะเพราะว่ามันเป็นเฮามาปลูกแล้วเนาะมันเกิดหน่อก็เฮาก็
แม่น
สามารถเอาไปขายได้บักนาวก็ขายได้คือกัน
โดยเฮาน่ะมักมักนอกข่า
โดย
มักหลายกว่านอกข่า
ผู้ข่าก็มักคือกันมักกินหน่อข่า
เออ ปลูกจักประมาณจักยี่สิบ สามสิบต้นเลยเด้อปลูกหลายรถ
โดยเพราะว่าอัน
มันแตกแล้วเฮาก็ค่อยมา
มันมีอยู่เด้เพิ่นนั่นสิปันให้เพิ่นว่า
อ่าดูแลเอา อื
คิดห้วยชวนแล้วแล้วมาเอาโลดเพิ่นว่าเพิ่นบ่ได้ให้ซื้อให้หยังดอกเพิ่นสิแบ่งให้
ม ยอดมันออกนี่เอาไปขายมัดน้อยๆนึงก็สิบพันพุ่นใด
โดย แม่นแล้ว
บ่ได้แม่นถูกจักนี้
สามหน่อสี่หน่อนั้นอยู่บ้านอยู่แก้งกระเบานี่เพิ่นขายห้าพันแต่ก็เพิ่นบ่ได้ปอกอ่อนปานใดปอกแก่ๆหั้นแหละ
เออ ห่าน เลย
คันเฮาอันนั้นปลูกได้นำไปขายก็คือว่าแหละเป็นเงินเบิด
อืม
บักนาวน่ะก็ไปขายเขาร้านเพอบ่ร้านอาหารก็ได้บักนาว
อืม ช่วงเป็นข้าเป็นในช่วงฤดูแล้งเนาะมันสิขายดี
โดย โดยแม่นแล้ว
เพราะว่าอันส่วนหลายนี่บ้านเฮานี่เพิ่นบ่ค่อยปลูกข้าหลายเนาะ
โดยบ่ปลูกหลาย
เพิ่นมีแต่ปลูกแบบตามรั้วตามสวนพออยู่พอกินเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเกษตรแบบว่าเฮ็ด
โดย เฮ็ดส่งขายโดยเพราะว่าเพิ่นปลูกแถวนี้น่ะส่วนหลายเพิ่นปลูกแต่ผักหอม
ลงทุนหลายนะ อืม
ขายนะหน่อข่านะบ่ได้ค่อยเห็นมีปานใด
โดย
อยากกินก็แถมยากหั้นนะหน่อข่านะหาซื้อก็ยาก
<laughs> แม่น เพราะว่าเขาเจ้าส่วนหลายเพิ่นปลูกบ่ค่อยหลายเนาะ
โดยปลูกมาหลาย
บ้านเฮา เพิ่นมีแต่ปลูกล่ำต้นสองต้นพอได้กินในครอบครัว
พอได้โดยพอได้อั่นเก็บใส่
อืม
เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินหั้นล่ะ
ปลูกหลายๆแล้วเอื้อยเลยบัดนี้บังเป็นเพลงเลย คักแบบนี้นะ
สิปลูกทางนั้นแหละแจนะเลาะมา
โดยโดยโดย
ก็บ่ใกล้ปานใดเพราะว่าเขตแดนมันสิ ออกไปทางเขตเพิ่นมันก็ต้องยับออกมาอีก
อืมแม่นเนาะ
หน่อข่านะ
โดยโดยโดย อ่าเนาะกันพอดี
โดย
มากะทางน้องน้ำเพชรก็อยู่กับยาย
อยู่กับยายยายบ่สำบาย พาเพิ่นไปคลินิกสองมื้อแล้วนี่จักหน่อยก็พาเพิ่นไปฉีดยาอีกแหละ
อืม โดยลูกเต้านั่นทั้งน้องน้องเพชรกับมันปู่กกหาได้อยู่ดีไม่แห้งกันเบิดอยู่บ่
โดยอยู่ดีมีแรงเบิดก็เพิ่นก็ไปโรงเรียนแล้วแม่เอาไปฝาก
อ๋อ อ๋อน้องน้ำเพชรบ่
เข้าโรงเรียนได้สามมื้อโดย <laughs> โดยเพิ่นดีใจเนาะหมู่หลายขนาดหั้นน่ะ
โอ้เป็นนี่ไรเนาะ อ่าดีใจบ่ <laughs>
<laughs> เพิ่นดีใจตื่นตั้งแต่เช้าๆได้แต่ละมื้อนะตื่นแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนแหละ
เออ โอ้
มาแล้วก็ผู้อ้ายแล้วก็รู้จักความ มาแต่โรงเรียนก็นึ่งข้าวมาแม่สอนให้แหน่สอนให้ลูกแหน่เพิ่นน่ะ
ทั้งตอนนี้ทั้งน้องทั้ง
โดย
อ่าน้องอ่าทั้งอ้ายทั้งน้องในเฮียนนำกันแล้วตอนนี้เนาะ
โดยเรียนนำกันอยู่ห้องเดียว
อยู่ห้องเดียวกันอีก
ห้องปสอง
<laughs>
โดยเพิ่นว่าว่าลองอันให้เขียนให้หยังได้คันว่าได้แล้วสิเอาขึ้นห้องปสี่เพิ่นว่าเพราะว่าอายุเกินหั้นนะ
โอ้ อืมแม่นแม่นอายุเกินต้องเลื่อนขึ้นไปอีกตามมันพอเนาะ
โดยแต่ว่า โดย โดย แม่นแล้วเพราะว่าเพิ่นยังเขียนบ่เป็นตอนนี้ก็เลยเอาอยู่ห้องปสองก่อนเพิ่นน่ะ
ตามระดับเรียน โอ้ อืม
ลองเบิ่งว่าสิเขียนเป็นสิแบบฉลาดบ่หั้นนะ
<laughs>
หาก็ไปได้สามมื้อ
อืมนะเนาะถือว่าได้ทำได้เรียนก็ดีแล้วบัดนี้เนาะ
โดย โดยได้เรียนแล้ว
อ่าตั้งอกตั้งใจเอื้อยก็อ่านออกหนังสือเขียนได้อยู่เนาะบ่ได้อยู่บ่
โดย ผู้ข้านะ
โดย
ผู้ข้าบ่เป็น
เอาเอื้อยบ่ได้เรียนในบ่ตะกี้กะ
ก็ได้เรียนอยู่ก็คือว่าหั้นแหละ มันบ่ค่อยตั้งใจเรียน
อ๋อแม่นนะสมัยแต่ก่อนพุ่นเนาะ
เรียนแล้วก็ไปลิ้นพร้อม แล้วก็ฮอดยามแม่ไปหาข้าวหั้นนะ แบบเพิ่นฆ่าซี้นแล้วก็แม่รับซี้นไปแล้วก็ได้ไปหาข้าวนำแม่แหละ
อื ม
แถวตะเคาะนะซังบ่ไข่
โดยโดยโดย
ไปหาบซี้นช่วยแม่
อืม
เลาะตามทุ่งนาแหละ
ก็อืมโดยก็บ่เป็นหยังเนาะเว้ยเนาะถ้า
โดย
อันนี้ก็มีแต่อบรมบอกลูกเท่านั้นแหละเนาะตั้งใจร่ำใจเรียนมันอยู่
โดย ก็บอกเพิ่นอยู่ว่าลูกเอ้ย
มันมันอยู่ที่เราผู้ดูแลดอกเนาะว่า
โดย
อ่าถ้าเราบ่ดูแลบอกเพิ่นนี่ยังกระเต็กเด้อเด้
โดยผู้ข้าก็บอกแล้วตั้งใจเรียนเด้อลูกเด้อว่า
เรื่องน้อยนี่เนาะ อืมคำมานี่เราต้องฝึกบอกสอนคำสอนคำแนะนำให้เพิ่น
ซุเจ้ามีโอกาสแล้วว่า โดย เพราะว่าเพิ่นเว้าว่าถ้าเรียนเขียนอิหยังเป็นแล้วเพิ่นสิให้เช่าปึ้มหั้นนะ
อ่าว่าเด็กน้อยมัน
ปึ้มกอไก่ขอไข่หั้นแหละ
อ๋อโดยโดยโดย
มาเรียนเขียนเรียนอ่านเพิ่นว่า
อ่ะปึ้มกอไก่ขอไข่นี่บ่ได้มีบ่
บ่บ่มีบ่มีบ่ได้ซื้อ
นำเอื้อยน่ะ
เพราะว่าไปเข้าโรงเรียนแล้วถ้าเขียนเป็นแล้วนายครูเพิ่นสิให้เช่าปึ้มหั้นนะ
อืม
แต่ว่าซื้อเองก็ได้บ่
อืม
หรือว่าต้องไปเช่าเพิ่น
อืม บ่ซื้อเองก็ได้ถ้ามีเงินบ่ยากดอก
โอ้โดย โดย
อืมเพราะว่าในตลาดตะลีเพิ่นมีวางขายกันเบิดทั่วแล้ว
ก็ โดยโดย
นับตั้งแต่ประถมปหนึ่งจนฮอดมเจ็ดมีเบิดทุกวิชาเลย
โดย โดย
อันนี้มีเงินซื้อ
มันจั่งบ่นั่นเนาะ ลูกมาผัดไปเขียนไปหยังผัด
โดย
เช่าเพิ่นก็ยากอีกคือว่าหั้นแหละ
อ่าเช้านี่ก็ก็อีกแนวหนึ่งเช้านี่ก็ดีอยู่แต่ว่าถ้ามันขาดมันหยังเพิ่นก็สิอันว่าเราอีกเนาะ
โดยก็แม่นค่ะ
อืมแต่ว่าก็ดีอย่างหนึ่งตอนสมัยเราเรียนตะกี้ก็มีแต่เช้าหั้นแหละ
โดย
อืมแต่ว่าสมัยนี้เพิ่นวางขายมีเบิดแล้วอ่าเล่มก็บ่บ่ปานใดดอกบ่แพงปานใดดอก
โดย ก็มีโอกาสเพิ่นแล้วยังบ่ได้ไปคันว่าซื้อหั้นนะ
อืม อืมโดย
ก็ยังบ่ได้ไปทางใดยังยากอยู่ ลูกอั่นไปเข้าโรงเรียนแล้วแฮ่งยากบัดนี้แม่เฒ่าก็บ่สำบายต้องเอาอั่นผู้น้อยนั้น ผู้น้อยน่ะกำลังดื้อเดี๋ยวนี้นะ
อืม แม่นเนาะกำลังเพิ่นเพิ่นกำลังเริ่มย่างเริ่มหัดเริ่มแล่น
ปะบ่ได้เลย โดยเริ่มย่างเริ่มไปเลย ปะปุ๊บก็จับปั๊บโลด
เอ่อ
ดื้อ
โดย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 ไปซะเนาะถือว่า
โดย
อ่าได้ร่ำได้เรียนมาแล้วก็โอ้ยดีอกดีใจนะเฮาก็เนาะ
โดยได้ร่ำได้เรียนเบิดแล้ว
โดยสิได้ร่ำได้เรียนเนี่ยลูกหลานได้ร่ำได้เรียนก็ต่อไปก็อ่าคอยบอกคอยสอนเนาะเอ้ยเนาะ
โดย โดยผู้ข้าก็บอกเพิ่นว่าตั้งมกตั้งใจเด้อลูกเด้อ
ไปซั่นโดย
สมเพิ่นส่งเงินส่งคำให้จุเจ้าเรียนว่า
<laughs> โดย
เป็นคนรู้ผู้ดีสอนเพิ่นตลอดแหละ
อืม
บางเทื่อก็หึนก็ร้ายนำแหละ
โดย <laughs> อ่าคอยบอกคอยสอนแหละเนาะ
มันยากคือว่าแหละ
อ่ามื้อนี้ก็เอาของมาฝากคือเก่าเนาะ
โดย
<coughs> โดยอ่า
โดย
เดี๋ยวนี้เด้อเอ้ยเด้อเป็นข้าวต้มขนมเนาะแล้วอัน
โดย โดย
ปาเต้ของน้องอ่าน้องน้ำเพชรสามก้อนแล้วก็อันอันนี้ข้าวผัดเด้อเอ้ยเด้อ
โดย
อันนี้เอาเมื่อให้เพิ่นกินเด้อก็ได้เด้อ
โดยโดย
เพอมันอ่าเฮาสั่งจากในห้างนะก็เอาหากเอามา
โดย
อ่ายามมันเย็นเนี่ยย่านกินบ่แซ่บเนาะ
โดยเพราะว่าอันจักหน้อยนี่ก็ผู้ขาก็สิได้เมื่อนะเพราะอยู่ค่ำบ่ได้
อืมอืม อืม แม่นแม่นเนาะ
เพราะว่าสิพายายเพิ่นไปฉีดยา
อ๋อมื้อนี้บ่
ไปได้สามมื้อนี้แหละคันไปนะ
โอ
เพราะว่าโทรหาอันท่านหมอเพิ่นมาใส่สโลมนะใส่น้ำเกลือแล้วก็เพิ่นจัดยามาให้กินสองกล่องแล้วทางแม่เฒ่าเพิ่นว่าโอ๊ยบ่เซาบ่ถึกลูกเอ้ยว่ะ
้
พาแม่ไปกวดอยู่คลินิกแหน่ผู้ขาก็เลยพาขึ้นไปกวดอยู่คลินิกท่านหมอพิษณุ
โดย อืม อืม
แล้วเพิ่นว่าน่ะเกิดเชื้อราในมดลูก
อ๋อ
แล้วก็ลำไส้ใหญ่ลำไส้ใหญ่อักเสบเพิ่นว่าค่ะ
ยายเนาะ
โดยแล้วก็เที่ยวไปฉีดยา มื้อที่สามแล้วตอนแรกนี่สิพาไปนะ
โดยโดยโดยป้าซะเนาะเอื้อยเนาะก็ถือว่าอ่ามันสิค่ำเนาะ
โดย โดย
อ่าเฮากลับมาแวะมาเล่นน้ำอีกรอบหนึงมื้อนี้มานี่แหละมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเฮา
โดย โดย
อ่าเบิ่งน้ำกันในการขยันเนาะดำเนินชีวิต
คัน
อ่าให้เบิ่งพี่น้องเฮาเบิ่งน้ำกันนี่แหละ
ยายเพิ่นบ่สำบายคันยายเพิ่นอันนั้นก็ผู้ขาก็ตอกแล้วแหละทางหลังนะมันก็เลยลูกก็ไปโรงเรียนแน่บัดนี้บ่มีผู้เอาไอ้ตัวน้อยนั่นแหละ
อื ม โดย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 อ่า
โดย
อ่ะเนาะจังใดก็ประมาณนี้ซะเอื้อยเนาะงั้นว่าอ่าสิได้พายายเขาไปหาหมอหาหยังเนาะค่ำเลย
โดย โดย ไปคลินิกโดยมาแล้ว
โดยโดยโดยอ่ะจังใดก็มื้อหน้ามื้อไหน
เพราะว่า โดย
อ่าสิมาหาน้องน้ำเพชรอีกรอบหนึงเนาะมามื้อนี้ก็บ่พอเนาะ
โดยเพิ่นอยู่เรือนเอาน้อง
อ่าอยู่เฮือนเอาน้องเนาะ
โดย
โดยโดยโดยไปซะเฮากลับแล้วซะเอื้อยเด้อ
โดย โดยผู้ขาก็ขอขอบมุกขอบใจหลายๆเด้อเสียงน้อยเอ้ยให้เจ้าร่ำเจ้ารวยเป็นเศรษฐีมีมั่งขับรถขับลางก็ตลอดปลอดภัย
โดยโดย <laughs> โดยเจ้า
ผู้ขาขอมกขอบใจหลายๆของอยู่ของกินซื้อมาให้ผู้ขานี่ก็ได้
โดยโดยโดยอ่าเนาะสาธุนำกันเด้อ
โดยสาธุ โดย
โดยโดยอ่าเฮาขอตัวเดินอันกลับบ้านเดินทางต่อแล้วบัดนี้เด้อ
โดย เดินทางตลอดปลอดภัยเจ้าก็ได้โดยสบายดี
<laughs> อ่าสบายดีเด้อเด้อ <laughs> โดยโดย อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็ถือว่า เดินแล้วก็เกลี้ยงสะอาดเรียบร้อยพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้สมอ่าความมุ่งมั่นปรารถนาสิ่งที่อยากได้ดีดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ อืม หนึ่งมามากพี่น้องเอ้ยเหลือแต่ อ่าเพิ่นสิวางแผนเอาข่ามาลงพี่น้องเอ้ยเนาะเป็นข่าขิงเฮานี่แหละพี่น้องเอ้ยเนาะมาปลูกไว้ โอ้บ่เชียงก็เห็นดีนํพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าข่านี่ อ่าส่วนหลายนี่เขาเจ้าปลูกนี่ไม่ได้ปลูกตามเพื่อนตามซ่านแบบ อ่าเด็กๆน้อยๆพี่น้องเนาะปลูกแบบพออยู่พอกินแบบมันในเฮือนในซ่านบ่ได้แบบว่าเอาไปพอได้ขายนะพี่น้องเอ้ย ดูแต่สำหรับนี้นะเพิ่นว่า สิวางแผนปลูกนี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่เชียงก็เลยแนะนำให้ปลูกประมาณจักสามสิบต้นเลยพี่น้องเอ้ย ปลูกไว้จนได้ขายได้กินจนเรือแล้วนะพี่น้องเอ้ยเนาะคันสิเว้ากัน อ๋อพอพื้นที่ของเรานี่ถือว่ากว้างขวางดีพี่น้องเอ้ยเนาะ ดูเนาะก็สิมีปลูกหลายอย่างหลายแนวอยู่พี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคพี่น้องเนาะเดี๋ยวมื้อหน้ามื้อในคันว่าถ้าบ่เชียงมาอีกรอบหนึงก็สิซื้อ อ่าของปลูกของพังมามอบให้เรา อ่าปลูกน้ำพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเพิ่นก็ขยันพี่น้องเอ้ยเนาะโอ้แล้วก็มีเอื้อยเนาะเป็นคู่ฮักคู่แพงกัน อ่าอยู่ร่วมกันมาตั้งแต่น้อยพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยจนฮอดปัจจุบันนี้ก็บ่ได้ปะได้ทิ่มกันพี่น้องเนาะเฮ็ดหัวเฮ็ดซ้อนซอยกัน ผู้ดูคู่ขั้วเนาะมามื้อนั้นบ่เชียงก็เห็นอยู่พี่น้องมามื้อนี้ก็ อ่าเราก็มาซอยอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเราก็บ่ได้ จ้างหยังดอกพี่น้องเนาะมาซอยกัน คือเห็นความงามความดีตั้งแต่อยู่นำกันมาพุ่นน่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ อืมอ่าก็เป็นว่า อ่าในความตั้งใจเราพี่น้องเนาะโอ้ยยอดเลยพี่น้องเอ้ย อ่ะโอเคสับพี่น้องเนาะจังไดกับบ่เชียงก็ อ่ามาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องเฮาได้รับได้ชมนำกันอีกรอบหนึงพี่น้องเอ้ยเนาะดูก็อ่าติดตามอีกต่อไปพี่น้องเอ้ยเนาะว่า อ่าผลการผลิตปลูกแล้วนี่สิมีหยังแน่พี่น้องเอ้ยเนาะอ่ะโอเคพี่น้องเนาะบ่เชียงก็สิได้ลาพ่อแม่พี่น้องกับภาพบรรยากาศที่ลอนตวหน้าของแม่น้องน้ำเพชร ไปกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะจังไดก็ ขอบบุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่เข้ามา อ่ากดติดตามได้รับชมได้ให้กำลังใจบ่เสียงโดยมาตลอดพี่น้องเนาะโดยสำหรับมื้อนี้พี่น้องเอ๋ยบ่เสียงก็สิได้ลาไปเพียงเท่านี้ก่อนพี่น้องเนาะ ไว้มาพบมาเจอกันในคลิปหน้าอีกต่อไปเด้อพี่น้องสำหรับมื้อนี้ไปแล้วสบายดีและสวัสดี พ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเนาะสบายดี